สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่อง น้ำที่มันรั่วเข้าตัวแคปรถที่มันรั่วด้านหลังขอบกระจกอะ ครับ พอดีผมเจอเคสหนึ่งนะ ทีแรกอะคิดว่ามันรั่วจากขอบกระจกแคปด้านหลัง ทีนี้ก็เลยพากันเอารถ ไปเข้าศูนย์พอดีรถอะมันมีประกันอยู่นะครับมันยังอยู่ในระยะประกันอยู่ ทีนี้ พอเข้าไปปุ๊บทางช่างที่ศูนย์น่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนครับมันน่าจะเกิดจากตรงนี้เพราะว่าเคสนี้มันเคยเกิดนะครับทีแรกอะเจ้าตัวเจ้าของรถน่ะเขาก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องเสียเงินนู่นนี่นั่นเปลี่ยนกระจกดึงกระจกแล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่จริงๆไม่ใช่ครับมันเกิดจากตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดู มันเกิดจากตรงนี้ครับ ไอ้ขอบยางที่อยู่กับไฟเบรกด้านบน ที่มันอยู่ด้านนอกอะครับด้านบนที่มันอยู่หัวแคปอะ คือมันจะเสื่อมสภาพหรืออาจจะเสื่อมจากการใช้งานคือ 1 ตากแดดเยอะสภาพมันเก่า 2 บรรทุกของเอาของไปพาดด้านบน นะครับแล้วทำให้ยางอ่ะมันบี้มันแบนหรือ ช่องมันเป็นแก็บ นะครับมันก็เลยทำให้น้ำอ่ะมันแทรกตัวเข้าไปด้านในได้ พอแทรกตัวเข้าไปปุ๊บจุดไหนที่มันต่ำ ก็คือมันจะไหลไปจุดที่ต่ำมันอาจจะไม่ลงตรงจุดไฟนะ มันจะไปลงตรงจุดที่มันต่ำมันก็ไหลไปเรื่อยๆเปียกไอตัวบู่หลังคาพอเปียกตัวบู่หลังคาปุ๊บ มันก็หยดหยดก็หยดลงที่พื้นแคปนั่นแหละครับ สาเหตุมันเกิดจากตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนนะครับอย่าไปกังวลลูกยางตัวหนึ่งไม่กี่บาทครับน้องไปเปลี่ยนรวมค่าแรง600มั้งที่ศูนย์ ดีแม็กนะของอีสุ ของเชฟเป็นเหมือนกันอาการเดียวกันเชฟเช็คราคาดู ครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวเนื้อหาดีๆมีอะไรผมจะนำมาเล่าให้ฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย